ความลับที่ไม่เคยมีใครบอกเกี่ยวกับการยกคิ้วส่องกล้อง อันที่หนึ่งนะคะอาจจะเกิดแผลเป็นบริเวณหนังศีรษะได้ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าโอกาสเกิดค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเกิดแผลเป็นที่เรากลัวจริงๆก็คือแผลเป็นนูน หรือว่าที่เรารู้จักกันว่าคีลอยด์นี่เองค่ะ ซึ่งคีลอยด์มันเป็นกรรมพันธุ์นะคะ อันที่สองนะคะ ผมร่วงหรือว่าผมไม่ขึ้นนะคะ จริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันนะคะ เทคนิคในการผ่าตัดพัฒนาไปมากๆแล้วนะคะ ในสมัยแรกๆมีการใช้จี้ไฟฟ้าบริเวณรากผมโดยตรงนะคะทำให้มันมีความร้อนแผ่ไปบริเวณแบบเป็นวงกว้างเหมือนที่เราเคยเห็นในข่าวนะคะ ที่มันแบบผมร่วงเป็นวงนะคะ อันนี้ก็เกิดจากการใช้จี้บริเวณรากผมนะคะ ปัจจุบันนะคะเราก็เลิกใช้กันแล้วนะคะอันที่สามนะคะ สิ่งที่เจอได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคืออาการชาค่ะโดยปกติเวลาเราทำส่องกล้องยกคิ้วนะคะ จะต้องมีการเลาะนะคะบริเวณที่เราจะส่องกล้องเพื่อลากคิ้วขึ้นมาในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ทีนี้มันจะมักจะมีการบาดเจ็บของเส้นประสาทที่รับความรู้สึกนะคะ บริเวณหน้าผากแล้วก็หนังศีรษะเล็กน้อยนะคะ การฟื้นตัวส่วนใหญ่เนี่ยก็แล้วแต่คนนะคะ ส่วนใหญ่บางคนที่ฟื้นตัวเร็ว หนึ่งถึงสอง เดือนอาการชาก็จะเริ่มลดลงแล้วค่ะ